สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2024 เป็นอาทิตย์ที่ 1 เทศกาลมหาพรตแน่นอนครับเทศกาลมหาพรตเป็นเทศกาลที่พระศาสนจักรเชื้อเชิญเราให้เคร่งครัดกับการเจริญชีวิตในฐานะเป็นคริสตชน รักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องในวันนี้บทอ่านจากคำบรรยายเพลงสดุดีโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชนักปราชญ์พระศาสนจักรหัวข้อบอก ในพระคริสต์เจ้าเราถูกประจนและในพระองค์เราได้ชนะมาข้าแต่พระเจ้าโปรดสดับฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าโปรดสดับฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าใครเป็นคนพูดดูเหมือนเป็นคนคนเดียว ดูสิเป็นคนคนเดียวจริงหรือข้าพเจ้าร้องหาพระองค์จากสุดแดนแผ่นดินในขณะที่หัวใจของข้าพเจ้าปวดร้าว เดี๋ยวนี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่คนคนเดียวแต่ที่ถูกต้องมากกว่าคือเป็นคนคนเดียวในใจความที่ว่าพระคริสต์เจ้าทรงเป็นหนึ่งและเราทุกคนเป็นส่วนอวัยวะของพระองค์ คนคนเดียวจะร้องจากสุดแดนแผ่นดินได้อย่างไร คนเดียวที่จะร้องจากสุดแดนแผ่นดินได้ก็คือผู้ที่เป็นทายาทร่วมกับพระบุตรมีคำกล่าวถึงพระองค์ว่า จงขอจากเราและเราจะประทาน นานาชาติให้เป็นมรดกแก่ท่าน และสุดแดนแผ่นดินจะเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านกรรมสิทธิ์ของพระคริสต์เจ้าทายาทของพระคริสต์เจ้าพระวรกายของพระคริสต์เจ้า พระศาสนจักรหนึ่งเดียวของพระคริสต์เจ้า ความเป็นหนึ่งเดียวที่เราเป็นอยู่นี้ ร้องจากสุดแดนแผ่นดินร้องว่าอะไรร้องตามที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้แต่ต้น ข้าแต่พระเจ้าโปรดสดับฟังคำวิงวอนของข้าพเจ้า โปรดสดับฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าร้องหาพระองค์จากสุดปลายแผ่นดิน ที่ข้าพเจ้าร้องหาพระองค์จากสุดปลายแผ่นดินก็คือทั่วจากทุกทิศทุกทางทำไมข้าพเจ้าจึงได้ส่งเสียงร้องนี้ในขณะที่หัวใจข้าพเจ้าปวดร้าว ผู้พูดแสดงว่าเขาอยู่ท่ามกลางนานาชาติบนแผ่นดิน ในสภาพที่ไม่ได้รับการยกย่องแต่ได้รับความยากลำบากแสนสาหัสการเดินทางของเราในโลกจะปราศจากความยากลำบากไม่ได้แม้เราจะเจริญก้าวหน้าก็โดยความลำบากไม่มีใครรู้จักตัวเองนอกจากโดยผ่านความยากลำบาก และไม่มีใครสมควรได้รับมงกุฎนอกจากได้รับชัยชนะแล้วหรืออย่างน้อยได้พยายามต่อสู้ศัตรู และการผจญต่างๆผู้ที่ร้องจากสุดแดนแผ่นดินอยู่ในความเจ็บปวดแต่ไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังพระคริสต์เจ้าได้ทรงแสดงเครื่องหมายบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เราซึ่งเป็นส่วนในพระกายของพระองค์ได้ทราบโดยอาศัยพระกายที่พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ และทรงกลับคืนพระชนชีพเสด็จขึ้นสวรรค์เพื่อว่าเราทั้งหลายที่เป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์ จะได้มีความหวังและติดตามไปทุกหนแห่งที่ศีรษะได้เสด็จไปแล้ว ครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่นักบุญออกุสตินเอานำเพลงสดุดีมานะครับเพลงสดุดีก็เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นโดยบรรดาปิตาจารย์บรรดากษัตริย์ต่างๆโดยเฉพาะกษัตริย์ดาวิดนะครับก็แต่งเพลงสดุดีขึ้น แล้วก็เป็นบทสดุดีที่คล้ายๆกับบทรำพึงรำพันบทภาวนานั่นเองแล้วก็มักจะใช้ร้องเป็นทำนองอะไรด้วยนะครับ ในวันนี้ บุญออกุสตินก็นำเอาบทเพลงสดุดีมาแล้วก็บอกว่าพระคริสต์เจ้าถูกผจญ ในพระองค์และเราได้ชัยชนะและในพระองค์นั้นเราได้ชนะมา แล้วก็หมายถึงชีวิตของเราที่เจริญไปแน่นอนที่สุดในองค์พระคริสต์เจ้านั้นก็แน่นอนเป็นพระผู้ไถ่เป็นผู้ที่เสด็จลงมาและก็ทรงมาไถ่บาปเราด้วยการเอาชนะความบาปผิดความตายต่างๆแล้วก็ได้กลับเป็นขึ้นมารับพระสิริจิตมงคลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องในช่วงเทศกาลมหาพรต เป็นเวลาที่เราจะมีสำนึกของความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อเรา มีสำนึกของพระเมตตาที่พระองค์ประทาน ให้กับเรา ได้เสด็จลงมา คือองค์พระเยซูเจ้านั้น แล้วก็สอนแล้วก็แนะนำแล้วก็ทำ แบบอย่างให้กับเราในโลกนี้ในฐานะที่จะต้องเจริญชีวิต ท่ามกลางเพื่อนพี่น้อง พี่น้องอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงในโลกเราก็มีความทุกข์ยากลำบากหนึ่งก็บอกว่าเราจะชนะได้เราจะเข้มแข็งได้เราก็ต้องผ่านความยากลำบากเหมือนกันนะเราจะถูกประจนถูกล่อลวงถูกท้าทายจากสิ่งไม่ดีต่างๆสิ่งที่ เย้ายวนต่างๆมากมายในโลกนี้ในสมัยปัจจุบันนี้ด้วยนะจะเป็นวัตถุข้าวของเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศและอื่นๆนะก็เป็น โอกาสนะเป็นโอกาสที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเราเองว่าแล้วเรามีจิตใจที่มั่นคงในพระเป็นเจ้ามากน้อยแค่ไหนและเราเชื่อมั่นในชีวิตของเราว่าวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้และวันหนึ่งนั้นเราจะต้องอยู่กับพระเป็นเจ้ามันเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นใน สิ่งนี้มากน้อยแค่ไหนก็ในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ระหว่างเทศกาลมหาพรตก็ขอเราทุกคนได้เข้มแข็งมั่นคงและเป็นหนึ่งเดียวกันรู้จักที่จะเหมือนกับที่บอกแต่แรกแล้วภาวนาจำศีลอดอาหารด้วยจิตใจคือหมายว่ารู้จักบังคับตนเองแล้วก็รู้จักที่จะแสดงความรักทำทานช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ด้วยภาคปฏิบัติจริงๆด้วยการออกแรงจริงๆไม่ใช่ด้วยความคิดหรือว่าด้วยทฤษฎีนะครับแต่ด้วยการปฏิบัติชีวิตในฐานะที่เป็นบุตรของพระเป็นเจ้า ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด